อันนี้อีกเคสหนึ่งนะครับ เครื่องมาไกลมากครับ มาจากเกาะพะงัน สองเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันครับ อันนี้เครื่องที่หนึ่งนะครับ เรามา test กันนะครับ อาการอะไรเอ่ย สำหรับเครื่องที่หนึ่งนะครับ งานพิมพ์ค่อนข้างจะขาดหายมากเลยนะครับ แต่ว่าสามารถพิมพ์ได้ปกติไม่มีไฟ error นะครับ โอเค ถือว่าอาการไม่หนักนะครับ เครื่องนี้ใบมีดตัดดีมาก คือมีอยู่อย่างเดียวคือปริ้นออกมาขาดหายเยอะเลยนะครับ สภาพเครื่องหลังจากที่เราถอดหน้ากากเครื่องออกมานะครับ สนิมค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับเครื่องนี้ สภาพมีฝุ่นจับเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูอาการอื่นๆต่อไปนะครับ สรุปเครื่องที่หนึ่งนะครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือผมทดสอบเบื้องต้นแล้วนะครับ งานพิมพ์ชัดเจนนะครับ คราวนี้เรามาดูอะไหล่ที่เราทำการเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ก็จะมีชุดใบมีดนะครับ ที่มีส่วนสนิมขึ้น ก็เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ ในส่วนของใบมีดนะครับ ก็จะมีหัวพิมพ์นะครับ แล้วก็ริบบอนไดร์นะครับ ตัวนี้ทำให้มีอาการหมึกไม่ค่อยหมุนนะครับ ก็เปลี่ยนด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวชุดริบบอนไดร์นะครับ สังเกตนะครับ พลาสติกค่อนข้างสึกมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดใบมีดที่มีสนิมที่เราเปลี่ยนไปนะครับ ทั้งชุดหน้าและชุดหลังนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบ self test จากเครื่องนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปิดเครื่องแล้วก็ self test นะครับผมจากการทดสอบนะครับ พิมพ์งานได้คมชัดนะครับ จากต่างจากตอนแรกนะครับ ที่ว่าพิมพ์ไม่ค่อยติดเลยนะครับ ก็เป็นอันจบเคสที่หนึ่ง เครื่องที่หนึ่งไปนะครับ สำหรับเกาะพะงันนะครับ ขอบคุณครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่สองนะครับ ที่เรากำลังจะซ่อม เดี๋ยวผมจะทำการ test อีกทีนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ กดปุ่มฟรีค้าง เปิด ใบมีดตัดดีนะครับ แต่ว่า ปริ้นแล้วตัวอักษรไม่มีนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวพิมพ์กันดูครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนหัวพิมพ์ใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ อันนี้หัวพิมพ์เก่า เข็ม ของหัวพิมพ์ EPSON TMU สองสองศูนย์ เนี่ย จริงๆแล้วมีประมาณแค่แปดเข็มนะครับ ส่วนใหญ่ปัญหาเรื่องหัวพิมพ์ไม่ค่อยเจอ แต่เคสนี้เจอสอง สอง สองหัวเลยนะครับ ก็ อาจจะเป็นปัญหาที่ตัวระบบ คอยสปริงของหัวพิมพ์ด้วยนะครับ ทำแรงยิงอาจจะเบาก็เลยทำให้ พิมพ์งานออกมาไม่ค่อยติดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ test อีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ print test แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ ด้านซ้ายเป็นด้านที่เปลี่ยนหัวพิมพ์แล้วนะครับ ด้านขวาคือหัวพิมพ์เดิมนะครับ นะครับ ความชัดเจนไม่เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานพิมพ์อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นกระดาษแบบสี สีเหลืองนะครับ แล้วก็สีชมพูกระดาษสามชั้น แผ่นสุดท้ายสีชมพูก็ชัดเจนนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องพิมพ์ ที่สองเครื่องนะครับ ที่มาจากเกาะพะงันนะครับ มาไกลมาก เครื่องหนึ่งจะอาการหนักหน่อยนะครับ เครื่องด้านซ้าย เปลี่ยน ชุดเกี่ยวกับเรื่องของหัวพิมพ์ แล้วก็ใบมีดนะครับ ส่วนเครื่องทางขวาก็จะเป็นในส่วนของหัวพิมพ์อย่างเดียวนะครับ ก็จะง่ายหน่อยนะครับ ก็ ฝากติดตามผลงานของ cs Channel ในการซ่อมเครื่องปริ้นและแนะนำวิธีการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ก็ผมจะนำคลิปมาฝากไว้อยู่ เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ